ช็อก ดาราสาวดังถูกสั่งกักขัง สามีน้ำตาซึมคิดถึง ไปเยี่ยมก็ไม่ได้เจอ ดาราสาวดังถูกสั่งกักขัง นับว่าเป็นเรื่องราวที่ทำหลายคนตกใจเมื่อ เอมมี่ แม็กซิม ถูกสั่งกักขังจากคดีแชร์ที่เคยมีปัญหาก่อนหน้านี้ ล่าสุดสามีของเธอ เต๋าเอกพงศ์ได้ถ่ายคลิปลงช่อง ยูทูบ เอมมี่ แม็กซิม หลังมาเยี่ยมสาวเอมมี่ แต่เพิ่งรู้ว่ายังเยี่ยมไม่ได้ เพราะต้องกักตัวก่อน จะเยี่ยมได้อีกทีวันที่ สิบสอง หนุ่มเต๋าได้พาลูกมาด้วย รอฝากเงินพร้อมบอกว่าตอนเช้า โกบอย ได้มาแล้ว ฝากขอบคุณโกบอย นอกจากนี้ได้พูดถึงสาวเอมมี่กับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งบอกว่าคิดถึงเขาจัง ทำไมวันนี้เวลามันเดินช้าจริงๆ จะฝากเงินให้เขาคิดถึง เขาจะทำอะไรอยู่เป็นยังไงบ้าง เข้าใจความรู้สึกเลยว่าคนข้างในเป็นยังไง คนข้างนอกเป็นยังไง หนึ่งวันที่เสียเวลาไป เราทำอะไรกันได้เยอะแยะเลย ถ้าทำผิดโดยไม่ได้ตั้งใจก็เป็นสิ่งที่เราหนีไม่ได้ แต่ถ้าทำผิดที่เราตั้งใจ จงอย่าทำเลยครับ มันไม่ดีแน่นอน แต่ถ้าเป็นความผิดที่คนอื่นทำแล้ว เราต้องมาชดใช้ก็เป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แค่หนึ่งชั่วโมงยังนานมากจริงๆ วันนี้ยังเยี่ยมไม่ได้นะครับ ต้องกักตัว เขาบอกวันที่ สิบสอง ถึงจะเยี่ยมได้